You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.
สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกากลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ว่างเว้นไม่ได้อัดคลิปเลย ติดธุระจริงๆ และขอกราบอภัยด้วยนะครับที่หายหน้าหายตาไปถึง 2 อาทิตย์ด้วยกัน คลิปนี้นะครับพูดถึงวาตารุเอนโดนะฮะ นักเตะแข้งเอเชียดรีกีทีมชาติญี่ปุ่นระดับกัปตันทีม ในเวลานี้เขาสามารถพิสูจน์ฝีเท้าและความสามารถให้กับทุกคนได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วพิสูจน์ฝีเท้าและความสามารถในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวทีที่เพียบไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับ เขาทำมันได้ แน่นอนครับ เขาหักปากกาเซียนหลายด้ามมาก กูรูนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ไม่ได้เชื่อในฝีเท้าของเขาเลย หลายๆคนนะครับ ตราหน้าเลยว่านี่คือแข้งที่ล้มเหลวแน่ๆ และหลายๆคนปรามาสนักเตะเอเชียเอาไว้ว่า ยากมากนะ ที่จะเข้ามาแล้วยกระดับผลงานของตัวเองได้ เท่ากับพวกปาร์คจีซองหรือว่าจะเป็นซนฮึงมิน แล้วเอนโดอาจจะเป็นเหมือนทาคุมิมินามิโนะก็ได้ แต่ท้ายที่สุดครับเอนโดใช้เวลาไม่นาน ในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง แล้วณเวลานี้ชื่อของเขาได้เข้าไปอยู่ในหัวใจทั้ง 4 ห้องของ The Kop ทุกหัวระแหงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของวาตารุเอนโดนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปกันที่ข้อแรกประเด็นแรกกันก่อนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปต้องการวาตารุเอนโด แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น ย้อนกลับไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังเฟ้นหากองกลางคนใหม่ๆ เพราะว่ามีการเปลี่ยนยกชุด ตัวเก่าๆหายไปตัวใหม่ๆก็ต้องเข้ามาหนึ่งในดีลที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเดอะค็อปและรวมไปถึงผู้คนมากที่สุดนะครับ ก็คือในดีลของวาตารุเอนโดนี่แหละครับลิเวอร์พูลไปคว้าวาตารุเอนโด กองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น ระดับกัปตันทีม และเป็นกัปตันทีมของสตุตการ์ดในลีกเยอรมัน ชื่อของวาตารุเอนโดชั่วโมงนั้นนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลไปคว้ามาเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นประเด็นแห่งชาติกันเลยทีเดียว การได้ตัววาตารุเอนโดในช่วงณเวลานั้นครับบอกเลยว่าหลายๆคนมองไปในทิศทางเดียวกันว่านี่คือทางออกฉุกเฉิน นี่คือการซื้อแบบ panic buy นี่คือการดึงตัวมาแบบว่า อ่ะเอาคนนี้ก็ได้ เป็นการซื้อแบบตำแหน่งชั่วคราวแล้วเดี๋ยวค่อยไปเฟ้นหาตัวใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดหน้าหนาวถัดไปหรือว่าจะเป็นในช่วงตลาดซัมเมอร์ รอบหน้า วาตารุเอนโดถือว่าเป็นตัวเลือกที่อยู่เหนือความคาดหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การเล่นรวมถึงอายุ แตะหลัก 30 ปี ซึ่งมันไม่ตรงกับนโยบายที่มันชัดเจนของลิเวอร์พูลเลย ลิเวอร์พูลต้องการนักเตะวัยหนุ่มพลังห้าว ซื้อมาแล้วต้องไปเรียนรู้ พัฒนาตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็มีโอกาสขายต่อเอากำไรอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่นิยมชมชอบในการคว้าตัวนักเตะใหม่ๆที่มีอายุมากเกิน 27-28 นะครับนานๆจะเกิดขึ้นที แต่ก็ตามครับลิเวอร์พูล ไม่ได้มองตรงนั้นคว้าตัวเอนโดมา แต่ถ้ามองในแง่บวกก็คือ ลิเวอร์พูลมีทีมงานในการเฟ้นหาตัวนักเตะในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่แล้วครับเรียกว่ามี connection ดีรู้จักมักคุ้นกับเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นอย่างดีเจนคล็อปเองก็รู้ครับว่านักเตะคนไหนอยู่ในระดับ top อยู่ในเกณฑ์อยู่ในข่ายที่เขาต้องการ ซึ่งวันแรกครับ ที่คล็อปกับเอนโดเจอกันในห้องแต่งตัวของ Extra Complex ของทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยคล็อปมองหน้าแล้วก็จ้องไปที่ เอนโดอย่างตั้งใจ แล้วก็พูดคำที่มันชัดมากครับนั่นก็คือเราต้องการตัวนายจริงๆคล็อปพูดแบบนี้พูดคำว่าต้องการในตัวนายจริงๆเนี่ย2 ครั้งนะครับ ถ้าใครจำกันได้คล็อปพูดคำนี้เรียกว่าเป็นวาทะเด็ดมากๆคือเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยคล็อปเองต้องการกองกลางตัวรับ ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทน จอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโญ่2ตัวเก่าที่ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วคล็อปใช้คำพูดว่าต้องการตัวนาย ต้องการหัวใจของนายต้องการแข้งขาของนายต้องการความสามารถในการเล่นฟุตบอลของนาย ต้องการมันสมองในทางฟุตบอลของนายต้องการทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวนาย ที่จะเข้ามาช่วยงานลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคล็อปพูดออกไป แต่ถ้าหากใครที่ได้ยินประโยคแบบนั้น อาจจะมองว่าเป็นการแก้เกี้ยวหรือเปล่าคล็อปอาจจะไม่ได้อยากได้จริงๆก็ได้ลิเวอร์พูลก็เช่นกันเพราะตอนนั้นก็มีข่าวกับทางมอยเซสไกเซโดของทางฝั่งไบรตัน รวมไปถึงโรเมโอลาเวีย และกองกลางอีกหลายคนนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ามาได้ตัววาตารุเอนโดแก้เกี้ยวหรือเปล่า แต่ถ้ามองในมุมของคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยในเวลาที่เขาพูดไปเนี่ย คำพูดของเขามักจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขามักจะพูดในเรื่องจริง ซึ่งแฟนเดอะคล็อปเองก็รู้ดีว่าคล็อปนิสัยส่วนตัว เป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับณเวลานั้นคล็อป น่าจะต้องการตัวของเอนโดจริงๆครับ ผู้เล่นแบบนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับ มันสมองฝีเท้าความสามารถ และสุดท้ายในวันนี้คล็อป ลิเวอร์พูล ก็ต้องการตัวของวาตารุเอนโดจริงๆนะครับ ลองคิดดูนะครับในช่วงณเวลาที่อเล็กซิสแมคลิสเตอร์ไม่อยู่ ในช่วงณเวลาที่โดมินิกโซโบสไล ฟอร์มตกในช่วงณเวลาที่ไรอันกาเฟนแบก ไร้ความสม่ำเสมอเนี่ยกลับกลายเป็นว่าวาตารุเอนโดโผล่ขึ้นมา แล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนั่นแหละครับคือเครื่องตอกย้ำว่าทำไมคล็อปถึงพูด ประโยคแบบนั้นออกไป ในวันแรกที่เขาเจอเอนโด ทีนี้มาดูประเด็นที่2ครับนักเตะทุกคน ย่อมต้องการเวลาครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเวลาสั้นหรือว่ายาวบางคนต้องการ1ปีบางคนต้องการแค่ครึ่งปีอย่างเช่นแจ็คกรีลิชของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ายมาปีแรก ปีหนึ่งนะครับในการปรับตัวเองให้เข้ากับสไตล์การเล่นแนวทางของแมนซิตี้และสิ่งที่เป๊ปต้องการที่สุดแต่วาตารุเอนโด ใช้เวลาประมาณครึ่งปี กว่าจะปรับตัวได้ ตอนแรกๆเนี่ย เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าวาตารุเอนโดมีปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างมาก เขามีปัญหาในการจัดการกับความเร็วของเกมฟุตบอลอังกฤษครับ มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลอย่างเห็นได้ชัด ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างเล็ก แล้วก็ไม่ได้มีสปีดจัดจ้านรวดเร็วอะไร การปรับจูน ย่อมต้องเป็นปัญหา เขาก็ต้องใช้เวลา ซึ่งแรกๆเนี่ยเอนโดยังไม่ได้เป็นที่ ไว้วางใจของเจอร์เก้นคล็อปมากนักครับ เกมที่เขาได้ลงเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วย เกมฟุตบอลยูโรปาลีก ที่สปีดบอลเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วเท่ากับเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วในขณะเดียวกันครับในเรื่องของ mindset ของนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าดีเกินไปนุ่มนิ่มเกินไปตรงนี้เจอร์เก้นคล็อปเองก็พยายามที่จะสั่งสอนกำชับทางเอนโดว่าเฮ้ยคุณย้ายมาจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่ที่เวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเติมนอกเหนือจากการปรับตัว ความสามารถอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งที่เป็นฟุตบอลเนี่ยในเรื่องของ mindset ที่คุณต้องมีลูกตุกติกมีลูกเหลี่ยมจัดมีลูกสกปรกเข้าไปหน่อยเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากครับคุณจะมาเล่นแบบดีเกินไปดูนุ่มนิ่มดูติ๋มเกินไปเนี่ยใช้กันไม่ได้สำหรับเวทีนี้คุณต้องใส่ความดุดันเกรี้ยวกราดไปด้วย ในจังหวะที่คุณ tackle หรือว่าเข้าปะทะคู่แข่ง หลังๆมาเห็นไหมครับว่า วาตารุเอนโดเริ่มที่จะปรับตัวเองให้กลายเป็นกองกลางตัวรับที่มีความดุดันมีความเกรี้ยวกราดมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรง มีความเข้มข้น ในทุกจังหวะทุกบทบาทที่เขาต้องทำ ในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 6 สังเกตได้เลยครับในช่วงหลังๆเนี่ย มิดฟิลด์ฉบับกระเป๋าเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเนี่ย เขาเริ่มที่จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกเกมที่เขาถูกส่งลงมาในสนาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่การอ่านเกมการเข้าปะทะตัดเกมการบล็อก คือทำได้ดีขึ้นมากๆนับรวมถึงการเล่นเกมรุกที่คล็อปเองก็บอกเอนโดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเป็นหลักนะครับ สิ่งที่เอนโดจะต้องปรับปรุงตัว เสริมความแข็งแกร่งของตัวเองนอกจากในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับแล้วการมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกกับทีมคือสิ่งสำคัญด้วยครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เจนคล็อปต้องการจากมิดฟิลด์หมายเลข 6 ครับ คือถ้า เอนโดทำได้ทุกอย่างที่คล็อปต้องการเขาเนี่ยแหละ ก็จะเป็นนักเตะคนสำคัญในแผนงานของเจนคล็อปและหลังๆก็เป็นเช่นนั้น เพราะว่าเอนโดเองก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้บ่อยครั้งติดต่อกัน แล้วคล็อปถึงกับเอ่ยปากชื่นชม สรรเสริญเชิดชูผ่านทางสื่อ ต่อหน้าสาธารณชนว่าเอนโดดีขึ้นจริงๆแล้วในหลายๆเกมบอกว่าเอนโดก็เหมาะสมกับการเป็นผู้ชายแห่งแมตช์ของลิเวอร์พูลด้วย เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่มันตอกย้ำว่าทุกคนต้องการเวลาคล็อปเองก็รอเวลาจนกระทั่ง เอนโดปรับตัวได้จนกระทั่งเอนโดสุกงอมแล้วจริงๆแล้วที่สำคัญหลังๆมาเอนโดไม่ได้เป็นแค่กองกลางตัวรับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเขาก็เป็นกองกลางที่สามารถเติมไปเล่นในเกมรุกได้มีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทีมได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม คุณภาพของเอนโดค่อยๆปรากฏค่อยๆเฉิดฉายแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ แต่เป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนไม่มีทางสมบูรณ์แบบครับมันต้องเกิดความผิดพลาดในระหว่างเกมอยู่แล้วครับแต่ในภาพรวมองค์รวมแล้วจะเป็นยังไงล่ะ ซึ่งเอนโดเองก็ดูดีขึ้นกว่าหลายๆคนคิด นำมาซึ่งประเด็นที่ 3 ครับ 19 ล้านยูโรหรือ 16 ล้านปอนด์ คุ้มค่านะครับ นี่คือการลงทุนอันน้อยนิด ของลิเวอร์พูลครับ แล้วในวันนี้มันสามารถแปรเปลี่ยน กลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดี ผลประโยชน์ในภาพรวมที่ยอดเยี่ยม และวาตารุเอนโดก็ คุ้มค่าต่อการลงทุนไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบทุกเพนนี วาตารุเอนโดยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ได้รับความไว้วางใจจากเจนคล็อปอย่างตลอดเวลา และมันมาถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับในช่วงเวลาที่อเล็กซิสแม็กอเลสเตอร์ นักเตะอาร์เจนไตน์ที่เจนคล็อปเนี่ยวางบทบาทเอาไว้ว่าจะต้องเป็นกองกลางหมายเลข 6 เขาเชื่อว่าอเล็กซิสแม็กอเลสเตอร์นั้นทำได้ ซึ่งก็ทำได้ดีระดับหนึ่งครับแต่หลังจากหายไปในตรงเนี้ยหลายๆคนค่อนข้างเป็นห่วงว่า เฮ้ยถ้าอเล็กซิสแม็กอเลสเตอร์หายไปใครจะมาแทนสุดท้ายวาตารุเอนโดก็โผล่ขึ้นมาแบบถูกที่ถูกเวลาแบบพอเหมาะพอเจาะแล้วยังเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับทางอาร์เซนอลคุณจำก็ได้ไหมที่จะต้องโอ้โหสู้รบกับทางด้านของมิดฟิลด์อาร์เซนอลแข็งแกร่งมากในวันนั้นสำหรับวาตารุเอนโดการผ่านบอลสำเร็จก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม 42 สำเร็จจาก 48 ครั้งในความพยายามการสัมผัสบอลก็ยอดเยี่ยมครองบอลสำเร็จก็ยอดเยี่ยมการวางบอลการ tackle ก็ชนะจาก 3 ครั้งในความพยายาม การสกัดกั้นก็ทำได้ดีการเอาบอลกลับมาครอบครองก็ทำได้ดีการชนะดวลคู่แข่งก็ทำได้ดีเรียกได้ว่าในวันนั้นที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยวาตารุเอนโดถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับ ทำได้ดีมากกว่าเพื่อนทุกคนในแผงมิดฟิลด์ด้วยและก็ยังมาฉายแววเด่นต่อเนื่องในเกมล่าสุดที่บุกไปชนะเบอร์ลี่2-0 ทุกสถิติทุกปัจจัยทุกองค์ประกอบ วาตารุเอนโดคือ Man of the Match นะครับในแผงมิดฟิลด์ ไปไปมามาเล่นดีซะงั้นครับร่างทองเฉยเลยฮะเรียกได้ว่าเป็นของแท้ 100% นี่นะครับคือสิ่งที่เราต้องบอกว่า สายตาของเจนคล็อปไม่ธรรมดา นะครับเขามองออกว่านักเตะคนนี้ สามารถเข้ามาแล้วแล้วเติมเต็มในสิ่งที่ขาดแล้วสามารถสร้างคุณประโยชน์ในภาพรวมให้กับทีมได้ ในเวลาเดียวกันครับเขาก็เลือกตัวนักเตะที่ เขารู้ว่านักเตะคนนี้มีความพยายามมากน้อยเพียงใด มีระเบียบวินัยมากน้อยเพียงใดเป็นนักเตะที่ใฝ่เรียนรู้หรือไม่ แล้วพายี่ห้อนักเตะญี่ปุ่นครับคุณก็รู้ดีเนี่ยฮะว่า mindset ยอดเยี่ยมมีวินัยเข้มข้น ความเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีเนี่ยมันมีอยู่ในตัวของนักเตะญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ แล้วมันเกิดขึ้นกับวาตารุเอนโดที่ เขาคือใครครับเขาคือนักเตะ ที่แฟนบอลญี่ปุ่นยกย่องเชิดชูบูชา เขาคือกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น ในขณะที่ตอนที่อยู่กับทางสตุ๊ตการ์ทเนี่ยเขาก็กลายเป็นกัปตันทีม ของสตุ๊ตการ์ทครับ นั่นคือ การยอมรับในวงกว้างแล้วครับแต่ในทีนี้ครับพอเขาย้ายมาอยู่กับพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเขาก็เป็นที่ยอมรับได้ครั้งหนึ่งด้วยครับดังนั้น นี่แหละครับคือคุณภาพที่ดีเยี่ยมของผู้ชายที่ชื่อว่าวาตารุเอนโดครับแม้ว่าเขาจะถูกเสียงหยามหยันเสียงปรามาสเล่นงานในช่วงที่เขาย้ายเข้ามาครับ แต่เขาเอง ก็ไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้าน ไม่ได้รู้สึกไม่ได้เก็บเอาคำพูดดูถูกเหล่านั้น มาคิดจนเขาไปต่อไม่ได้ เขารู้ครับว่าเวทีนี้มันยากเขารู้ครับว่าพอมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือความคาดหวังที่สูงมากและเขารู้อีกเช่นกันว่านักเตะเอเชียเนี่ยมักจะ โดนดูถูกดูแคลนอยู่แล้ว สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด คือก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อม เวลาที่ได้รับโอกาส คว้าโอกาสนั้นมา และสุดท้ายวันนี้เขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเองก็ดีพอ สำหรับการเป็นตัวจริงของ ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับในเวอร์ชั่น 2.0 ของเจอร์เก้น คล็อป นะครับนั่นคือเรื่องราวของวาตารุเอนโดที่เราต้องยกนิ้วโป้งให้กับเขาจริงๆปรบมือด้วยนะครับชื่นชม ในความเป็นวาตารุเอนโดครับ นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งพอแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain.